สวัสดีค่ะ เคยลองคิดกันไหมคะว่าจะเป็นยังไงถ้ามีคนมาบอกว่า แค่เราเข้าใจไอเดียบางอย่าง แค่แวบเดียวในใจเลยนะ มันอาจจะสร้างผลบุญได้มากกว่าการทำความดีมาเอ่อทั้งชีวิตซะอีก วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่ท้าทายความเข้าใจเรื่องบุญกุศลแบบเดิมๆกันค่ะ จากพระสัทธรรมปุณฑริกสูตรบทที่ สิบเจ็ด ที่ชื่อว่าบทการจำแนกบุญกุศล เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าทำไมแค่การได้ฟังเรื่องอายุขัยอันยาวนานของพระพุทธเจ้า ถึงมีอานิสงส์ที่แบบเหนือกว่าทุกสิ่งเลย แล้วมันเปลี่ยนมุมมองต่อการปฏิบัติธรรมไปหมดเลยได้ยังไง
ครับ คือเรื่องราวนี้ต้องบอกว่าเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สำคัญมากเลยนะ มันเกิดหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้เปิดเผยความจริงที่ คือต้องใช้คำว่าช็อกที่ประชุมทั้งหมดเลย
ช็อกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือการประกาศว่าจริง ๆ แล้วพระองค์ไม่ได้เพิ่งตรัสรู้เมื่อไม่กี่สิบปีก่อน แต่ได้ตรัสรู้มาแล้ว นานมากนานจนนับไม่ได้เลย การประกาศครั้งนี้มันเลยเหมือนการสั่นสะเทือนจักรวาลในใจของทุกคนที่ได้ฟังเลยครับ
อืม
แล้วผลกระทบของมันก็ปรากฏให้เห็นแบบทันทีทันใดเลย
ที่ประกาศจบพระสูตรบอกว่าสรรพสัตว์จำนวนมหาศาลมาก คือท่านเปรียบเทียบว่าเท่ากับเม็ดทรายในแม่น้ำคงคาสัก หกจุดแปด ล้านล้านสายอะค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ ก็ได้รับผลบุญที่ยิ่งใหญ่มาก แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีใจนะคะ มันเหมือนเป็นการอัปเกรดทางจิตวิญญาณแบบทันทีทันใดเลย
ใช่ครับ และแต่ละกลุ่มก็ได้รับการอัปเกรดที่ไม่เหมือนกันด้วยนะ
อ่า
ใช่ครับ มันมีการแจกแจงที่ละเอียดมาก คือบางกลุ่มที่เป็นพระโพธิสัตว์อยู่แล้วเนี่ย ก็บรรลุสัจธรรมแห่งการไม่เกิดอีกต่อไปในทันทีเลย
ค่ะ
บางกลุ่มได้รับสิ่งที่เรียกว่าธารณี
ธารณี
ครับ ถ้าจะให้อธิบายเป็นภาพสมัยใหม่นะ มันก็เหมือนกับว่าเอ่อจู่ๆจิตของเราก็ได้รับการติดตั้งฮาร์ดไดรฟ์ความจุไม่จำกัด
โอ้โห
ที่มาพร้อมกับ Search Engine ที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับทุกคำสอนที่เคยได้ยินมา
ไม่ใช่แค่การจำได้เฉย
ไม่ใช่การท่องจำครับ แต่มันคือการเรียกใช้ความเข้าใจทั้งหมดได้ตามต้องการเลย
ๆ เป็นความสามารถที่แบบน่าทึ่งจริง ๆ นะคะ แล้วก็ยังมีอีกใช่ไหมคะ
มีอีกครับ
บางกลุ่มได้รับปฏิภาณโวหาร อันนี้ดิฉันว่าน่าจะถูกใจคนทำงานสายสื่อสารมาก
ฮ่าฮะ ใช่เลย
มันคือทักษะการเป็นนักสื่อสารธรรมะชั้นยอดเลย ลองนึกภาพว่าสามารถอธิบายแนวคิดที่ซับซ้อนมากๆ เนี่ย
อืม
ออกมาได้สวยงาม คมคาย ชัดเจน จนทุกคนเข้าใจได้ทันที ไม่มีติดขัด ไม่มีคำว่า เออ อ่าเลย
มีแต่ปัญญาที่ไหลออกมาเป็นคำพูดเลยนะ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมีพระโพธิสัตว์อีกนับไม่ถ้วนที่ได้รับพยากรณ์
ค่ะ
ว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตอันใกล้
ใกล้ในที่นี้คือ ขนาดไหนคะ
คือหลังจากการเกิดใหม่อีกแค่ แปด ชาติ สี่ ชาติ สอง ชาติ หรือแม้กระทั่งชาติเดียวเท่านั้น
แค่ชาติเดียว
ใช่ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากการได้ฟังแค่ครั้งเดียว
แค่ฟังครั้งเดียวจริงๆเหรอคะ
ใช่ครับ แค่ครั้งเดียว และเพื่อจะย้ำให้เห็นถึงปริมาณอันมหาศาลของผู้ที่ได้รับผลบุญนี้นะ พระสูตรก็ใช้ภาพเปรียบเทียบที่ใหญ่มาก
อืม
ใหญ่เกินจินตนาการเลย เช่นจำนวนเท่าเม็ดธุลีในโลกธาตุ ซึ่งเป็นวิธีบอกว่าผลกระทบเนี้ยมันแผ่ขยายไปในระดับจักรวาลจริง
แล้วบรรยากาศในที่ประชุมตอนนั้น คงจะสุดยอดน่าดูเลยนะคะ
ๆ แน่นอนครับ พระสูตรบรรยายภาพได้เหมือนฉากในหนังฟอร์มยักษ์เลย
หรอคะ
ครับ จู่ๆก็มีฝนดอกมุนทารบ ซึ่งเป็นดอกไม้ทิพย์โปรยปลายลงมา
อืม
มีผงไม้จันทร์ผงกฤษณา หอมฟุ้งลอยลงมาจากอากาศ กลองทิพย์ก็บรรเลงขึ้นมาเอง
ค่ะ
แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่การแสดงเพื่อความสวยงามนะ คือภาษาสัญลักษณ์แบบนี้ในพระสูตรกำลังจะบอกเราว่า สิ่งที่เพิ่งถูกเปิดเผยออกไปนั้น มันมีความสำคัญในระดับจักรวาล จนจักรวาลเองต้องเฉลิมฉลองการรับรู้ความจริงครั้งใหม่นี้
เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาสำหรับคนฟังในยุคเรา ว่าแล้วคุณค่าของการรับรู้ครั้งนี้ มันมหาศาลแค่ไหนกันแน่ แล้วนี่คือจุดที่พระสูตรทำการเปรียบเทียบที่ดิฉันคิดว่าท้าทายและน่าสนใจที่สุดเลย
ใช่ครับ เพราะสูตรได้สร้างสถานการณ์เปรียบเทียบขึ้นมาสองรูปแบบ รูปแบบแรกคือ ภาพของนักปฏิบัติในอุดมคติ
อืม
คือสาธุชนคนหนึ่งที่บำเพ็ญบารมี ห้า ประการ ทั้งทาน ศีล ขันติ วิริยะ ฌาน อย่างสมบูรณ์แบบ มาเป็นเวลายาวนานถึง แปดร้อย พันล้านนิยุติตกัป
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ ขอนิดนึง
ครับ
คำว่าในยุติตะกับเนี่ย
ครับ
มันนานขนาดไหนคะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพได้ไหม
โอ้โห คือต้องบอกว่ามันเป็นหน่วยเวลาที่ยาวมากครับ ยาวจนอายุของจักรวาลที่เราอยู่กันตอนนี้เนี่ย เทียบแล้วเหมือนเป็นแค่ช่วงสุดสัปดาห์สั้น ๆ เอง
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เรากำลังพูดถึงความพยายามในระดับที่แทบจะเป็นอนันต์ การให้ทานครั้งใหญ่ ๆ การสร้างวิหารด้วยไม้จันทร์ราคาแพงมหาศาล การรักษาศีลอย่างบริสุทธิ์ และก็การทำสมาธิจนบรรลุฌานขั้นสูงสุด ทำทั้งหมดนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นเวลาที่นานจนจินตนาการไม่ถึงเลยครับ
โอเคค่ะ นั่นคือการปฏิบัติที่ดูแบบสมบูรณ์แบบแล้วก็ยาวนานสุดๆ แล้วรูปแบบที่สองที่นำมาเทียบล่ะคะ คืออะไร
รูปแบบที่สองเรียบง่ายกว่ามากครับ คือคนคนหนึ่งที่อาจจะไม่เคยทำอะไรยิ่งใหญ่แบบนั้นเลย
ค่ะ
แต่ได้มาฟังเรื่องทยุไขอันยืนยาวของพระพุทธเจ้าจากพระสูตรบทนี้ และเกิดความเชื่อและความเข้าใจที่แท้จริงขึ้นมา
อืม
แม้จะเป็นเพียงชั่วขณะจิตเดียวก็ตาม
และข้อสรุปของการเปรียบเทียบนี้ก็คือ บุญกุศลของคนคนนั้นที่เชื่อในคำสอนนี้แค่ชั่วขณะจิต มีอานิสงส์มากกว่าคนที่บำเพ็ญเพียรมาอย่างยาวนานนับกัป แบบเทียบกันไม่ได้เลย
ใช่ครับ
สำหรับผู้ฟังยุคใหม่ที่อาจจะมองแบบมีวิจารณญาณนะคะ แนวคิดนี้อาจจะฟังดูเหมือนเป็นทางลัดทางจิตวิญญาณนะคะ
อืม เข้าใจได้ครับ
เหมือนเป็นข้ออ้างที่จะไม่ต้องลงมือทำอะไรที่ยากลำบาก พระสูตรได้อธิบายเรื่องนี้ไว้ไหมคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น
นั่นเป็นคำถามที่ยอดเยี่ยม และเป็นหัวใจสำคัญเลยครับ คือพระสูตรจงใจที่จะนำเสนอแนวคิดที่ช็อกความรู้สึกแบบนี้จริงๆมันไม่ได้กำลังจะด้อยค่าการทำความดีนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่เป็นการจัดบริบทของความดีเหล่านั้นใหม่ทั้งหมด พระสูตรกำลังจะบอกว่า การกระทำดีต่างๆ โดยที่ไม่มีความเข้าใจพื้นฐานที่ถูกต้องเนี่ย ก็เปรียบเหมือนการสร้างตึกระฟ้าที่สวยงามบนพื้นทราย
อืม เห็นภาพเลยค่ะ
มันอาจจะดูดีนะ แต่มันไม่มั่นคง แต่ชั่วขณะจิตแห่งความเข้าใจที่แท้จริงนั้น มันเปรียบเหมือนการขุดลงไปจนเจอชั้นหินแข็ง
อ๋อ
มันคือการวางรากฐานที่ถูกต้อง ซึ่งทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างขึ้นบนนั้น มีความมั่นคงและมีคุณค่าที่แท้จริงขึ้นมาอย่างมหาศาลเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของการทำมากหรือทำน้อย
ใช่
แต่เป็นเรื่องของคุณภาพของรากฐานทางความคิด
ถูกต้องครับ
ซึ่งนั่นก็โยงไปสู่คำถามต่อไปของดิฉันพอดีเลยค่ะว่า แล้วทำไมต้องเป็นความเชื่อเรื่องอายุขัยอันยืนยาวของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ ทำไมความเชื่อนี้ถึงเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งขนาดนั้นคะ
เพราะว่าความเชื่อนี้มันเปลี่ยนความสัมพันธ์ทั้งหมดที่ผู้ปฏิบัติมีต่อธรรมะไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ
ยังไงคะ
คือถ้าเรามองว่าพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
ค่ะ
คำสอนของพระองค์ก็อาจถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม แต่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต
อืม
แต่ถ้าเราเข้าใจและยอมรับว่าสภาวะพุทธะ ซึ่งเป็นที่มาของคำสอนนั้น เป็นสิ่งที่เป็นนิรันดร์ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา
ค่ะ
คำสอนเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนสถานะจากบันทึกทางประวัติศาสตร์ กลายเป็นหลักการสากลที่เป็นจริงอยู่เสมอ
อ๋อ
มันคือการเปลี่ยนจากการศึกษาคำสอนของบุคคล ไปสู่การเชื่อมต่อกับสัจธรรมที่มีชีวิตและเป็นอมตะ
น่าทึ่งมากค่ะ มันเปลี่ยนจากสิ่งที่ต้องศึกษาไปเป็นสิ่งที่สามารถเข้าถึงได้โดยตรงเลย
ใช่ครับ ในทุกยุคทุกสมัย
ทีนี้สำหรับคนอย่างเราๆที่ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมวันนั้น จะเข้าถึงรากฐานชั้นหินแข็งที่ว่านี้ได้ยังไงคะ
พระสูตรได้ให้คำตอบที่ชัดเจนและปฏิบัติได้จริงไว้เลยครับ โดยบอกว่าสำหรับคนในยุคหลัง การยอมรับ การยึดถือ การอ่าน การสวด การคัดลอก หรือการนำพระสูตรนี้ไปสอนให้คนอื่นได้ฟัง
ค่ะ
มีอานิสงส์เท่ากับการได้สร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเหล่านั้นด้วยตนเองแล้ว
เท่ากันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มันไม่ใช่สิ่งทดแทนนะ แต่มันคือการปฏิบัติในรูปแบบเดียวกันเลย
หมายความว่าคนที่ยึดถือพระสูตรบทนี้ด้วยความเข้าใจ ก็เหมือนกับได้สร้างวัด สร้างเจดีย์หรือถวายมหาทานไปแล้ว โดยสมบูรณ์อย่างนั้นหรอคะ
ถูกต้องครับ พระสูตรใช้การเปรียบเทียบที่ชัดเจนมาก เช่นกล่าวว่า การกระทำแบบนั้นก็เหมือนกับการได้สร้างสถูปเจดีย์ที่ประดับด้วยรัตนชาติเจ็ดอย่าง สูงใหญ่จรดพรหมโลกสำเร็จแล้ว
อืม
หรือเปรียบเหมือนได้สร้างหมู่กุฏิวิหาร สามสิบสอง หลัง ที่ทำจากไม้จันแดง และได้ถวายปัจจัยสี่แด่พระสงฆ์นับไม่ถ้วน ไปเรียบร้อยแล้ว
ทุกอย่างสำเร็จลงด้วยการน้อมรับและยึดถือพระสูตรนี้เข้ามาในใจ
ใช่ครับ มันคือการเปลี่ยนจากการสร้างบุญทางวัตถุภายนอก มาสู่การสร้างสภาวะทางจิตวิญญาณภายใน ซึ่งพระสูตรยกให้มีคุณค่าเท่าเทียมกัน หรืออาจจะสูงกว่าด้วยซ้ำ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าใครมีความเชื่อและความเข้าใจในระดับนั้นจริง ๆ มีเครื่องหมายอะไรบ่งชี้ไหมคะ
มีครับ พระสูตรระบุไว้ว่า ผู้ที่มีความเชื่อและความเข้าใจอย่างลึกซึ้งนั้น จะสามารถเห็นนิมิต เป็นภาพของพระพุทธเจ้ากำลังประทับแสดงธรรมอยู่บนยอดเขาคิชกูฏอยู่เสมอ
อืม ถ้ามองในเชิงจิตวิทยานี่ก็น่าสนใจนะคะ
ใช่ครับ มันก็เหมือนกับการบอกว่า ถ้าคุณได้ฝังรากฐานความคิดนี้ลงไปในใจอย่างแท้จริงแล้ว คุณจะเริ่มมองเห็นและรับรู้ความเป็นจริงผ่านเลนส์นั้นอยู่ตลอดเวลา
มันไม่ได้เป็นแค่ความเชื่ออีกต่อไป
ครับ แต่มันกลายเป็นภาพพื้นหลังในใจของคุณไปแล้ว
และสำหรับผู้ที่ยึดถือพระสูตรนี้อย่างแท้จริง พระสูตรได้ยกย่องสถานะของบุคคลนั้นไว้สูงส่งมาก โดยกล่าวว่าบุคคลเช่นนั้นเปรียบเสมือนได้ทูลพระตถาคตเจ้าเอาไว้บนศีรษะของตน
ใช่ครับ และยังไปไกลกว่านั้นอีกนะ
ค่ะ
พระสูตรกล่าวว่า สถานที่ใดก็ตามที่คนผู้นั้น นั่งยืนหรือเดินอยู่ สถานที่นั้นสมควรถูกสร้างเป็นสตูปเพื่อให้เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายได้สักการะบูชา
ราวกับว่าเป็นสตูปของพระพุทธเจ้าเอง
ใช่เลยครับ
ตรงนี้เองที่ดิฉันว่ามันคือการปฏิวัติแนวคิดเลยนะคะ
อืม
เท่ากับว่าพระสูตรกำลังบอกว่าร่างกายและความคิดของผู้ที่เชื่อมั่นนั้น ได้กลายเป็นเจดีย์ที่มีชีวิต
ใช่
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เคลื่อนที่ได้ด้วยตัวของมันเอง นั่นคือการกระจายศูนย์กลางของความศักดิ์สิทธิ์จากที่เคยจำกัดอยู่แค่ในสถานที่หรือวัตถุ ไปสู่สภาวะในใจของบุคคลโดยตรง มันเป็นแนวคิดที่ทรงพลังและอิสระมากเลยค่ะ
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมมากครับ นั่นคือแก่นของมันเลย คือการย้ายความสำคัญจากการกระทำภายนอก มาสู่ความเข้าใจภายใน
เอาละค่ะ เรามาสรุปภาพรวมจากการเจาะลึกในวันนี้กันดีกว่านะคะ เราได้เห็นมุมมองเรื่องบุญกุศลที่แตกต่างและลึกซึ้งมาก ข้อแรกเลยคือ พลังของความเชื่อที่เป็นรากฐาน ที่เปรียบเหมือนชั้นหินแข็ง ที่ทำให้ทุกอันกระทำที่ตามมามีความหมายและมั่นคง
ครับ
ข้อที่สองคือการเปลี่ยนมุมมองจากพระพุทธเจ้าในฐานะบุคคลในประวัติศาสตร์ ไปสู่สภาวะพุทธะอันเป็นนิรันดร์ซึ่งทำให้คำสอนกลายเป็นสัจธรรมที่มีชีวิต
อืม
และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากสำหรับคนยุคเรา คือการที่ตัวบทพระสูตรเองได้กลายเป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบและเข้าถึงได้สำหรับการสร้างรากฐานทางจิตวิญญาณนั้นด้วยตัวเอง
ครับ เนื้อหาในวันนี้ให้ความสำคัญอย่างสูงสุดกับการยอมรับในแนวคิดที่เป็นแก่น คือเรื่องสภาวะอันเป็นนิรันดรของพุทธะ ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ทั้งปวง
ค่ะ
ดังนั้นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อก็คือ ในโลกทัศน์หรือในสายงานของผู้ฟังเอง มีแนวคิดหลักหรือหลักการพื้นฐานอะไรไหม ที่มันทรงพลังมากพอที่ เพียงแค่การเข้าใจและยอมรับมันอย่างถ่องแท้ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างที่ตามมาได้ เทียบเท่า หรืออาจจะมากกว่าการลงมือทำอย่างหนักเป็นเวลายาวนาน โดยปราศจากความเข้าใจนั้น